เอ็มแล้วล่ะบ่ แล้วมาเบิ่งเสื้อผ้าเด้อ
ยัง โดย
ตาสละสละให้หยังหาสละ หาสละ ให้หยังเบิ่งเสื้อบ่ งามบ่อันนี้งามบ่ งามบ่ลูกตัวใดงามเบิ่งเบิ่ง อันนี้งามบ่ เกิบอันนี้แม่เจ้าใส่ได้บ่ลองเบิ่ง
ใส่กับไม่ได้ทึกหน้า ตีเฮากับเด็กน้อย
ก็มันยาก
เกี่ยมกระเป๋าเสื้อผ้าไปหาผู้บ่าวต่างประเทศ
เฮ้ย ผู้บ่าวใจ วิทยุเฮือนนี่
ผู้บ่าวต่างประเทศ
ก็เฮาเขากัก
ใส่ไว้ทำไมเบิ่งเบิ่ง
เนี่ยของเขาเคยใส่แบบนี้
ไปลองเปลี่ยนมาใช่ โอ้คักได้นี่พี่น้องเอ้ย ลอง
ไอ้คนนั้นตัวเตะแบบเตะคือค่ะ
ผู้นี้แหละ น้องสลาได้พอและใส่สูทตัวนี้ เสื้อผ้าหน้าแพรเนาะ
โดย
ตัวได้ใส่ได้ก็เลือกเอาใส่เด้อ
โดย
ว่าเจ้าบ่มีใส่พี่น้องเอ้ยพ่อกับแม่แน่ขอบใจเด้อพ่อแม่เด้อ
ขอบใจเด้อพ่อแม่เอ้ย
พ่อแม่อยู่เวียงจันทน์
พ่อแม่อยู่เวียงจันทน์
หิวเมื่อหายทาง น้องแชร์เด้อกับน้องสลาไปกินเนาะเป็นขนมเอลเซ่ขนมที่ว่าน้อง
โดย
สลาเพิ่นมักแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เอามีแต่ให้ทางน้องเอ็มนี่แหละเนาะทางหน้าให้ผู้เป็นสาวเด้อ ฝากขอบบุญขอบคุณขอบมุกขอบใจทางแม่ทาวันหลัด คอยละเบิ่งคลิปโอ้ยห้องน้ำเจ้าอยู่คิดว่าโต๊ะข่วยได้ฮะ
โดยตกห้วยแล้วมันเป็นคลองแล้ว ดึกนะ
บ้านยังก็ไปมานะบ้าน
เข้าทางบันปลาย
ปลาไหลเนาะ โคตร
ปลาย
ตาไปตาเลย ตาขอใจ
พี่น้องเนาะเปิดคลิปเปิดภาพออกมาเป็นภาพบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนตอนช่วง แรงๆพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางน้องซาร่าพี่น้องฝรั่งน้อย กำลังย่างเล่นตามเดินบ้านเดินเฮือน พร้อมกับน้องเอมมี่ กำลังเฮ็ดพี่สางอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ จกขึ้นมาล่าง มาใส่มายังอยู่พี่น้องเลยเนาะส่วนท่านน้องแซ่ ผู้เป็นแม่ก็กำลัง ปัดกวาดเนาะ <laughs> สงสัยพากันมาแตะพูดเข่าบ่หรือว่าจังใดพี่น้องเลยเนาะพากัน ขมุกขมุมมุมเมาอยู่ว่าซั่น ทั้งแม่และลูกเนาะ ส่วนร้านก็หามากระบกบ่พี่น้องมา พามาขายบ่หรือว่าจังใดเนาะ เออ สบายดีน้องเอมี่ เอมี่เอ้ย สบายดี กำลังเฮ็ดหยังน้องนี่ ฮะ ไข่กิโล ไปขุดมาบ่ น้องสาวไปขุด อ่ะมาติดไม้นี่ไม้นี่ เจ้าว่าได้ไปขุดบ่ซะ
บ่
อยู่ร้านบ่
โดย
ขุดข้าวแล้วแหละ
ยังบ่ได้ทันสุก
ข้าวยังบ่สุกบ่
โดย
ยังอีกจักมื้อสุก
บ่ฮู้
ฮะ
บ่ฮู้คือกัน
บ่ฮู้คือกัน
โดย
ว่าสิชวนเมื่อเกี่ยวข้าวนำได้นี่ ฮะ
เยอะๆนี่
ขุดมาขายบ่
โดย
มากินบ่
กดมาขายแต่มันตายแล้วกิน
มันตายแล้วกินขายบ่ได้บ่
โดย
มันตายแล้วเพิ่นบ่ซื้อบ่
บ่ฮู้คือกัน
สมกับเป็นร้านของแซ่เนาะ บ่ฮู้เฮาบ่ฮู้ โอ้ยเนาะ แม่ไปทางใดใช่แม่
ไปเฮือนเอื้อย
ไปเบิ่งหลานบ่ อยู่บ้านสมุนน่ะบ่
บ่อยู่บ้านกะกู
บ่กู ไปทางใด
<laughs> ไปทางเวียดไปทางเวียดก็ได้ แต่ไปทางเฮือนก็ได้
ใกล้สิแล้วแล้วบ่
<laughs> ยัง
มีเครื่องของมาฝากได้บ่เนี่ย ฮะ มีเครื่องของมาฝากนำพี่น้องบ่ว่าสิใส่ได้หรือบ่เป็นเสื้อผ้าเนาะของพ่อแม่ใจดีอยู่ทางเวียงจันทน์พี่น้องเนาะฝากให้กับบุญเป็นสะพานบุญให้เนาะมาแจกจ่ายกับ พ่อแม่พี่น้องที่ บ่มีเสื้อผ้าใส่พี่น้องเนาะ ก็เลยมื้อนี้มีโอกาสมาเยี่ยมน้องแช่มีแม่ทบัลลัดเพิ่นก็ ฝากให้กับบุญเป็นสะพานบุญให้เนาะซื้อ ไข่ซื้อมีคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะมาให้ทางน้องแช่น้องสละ ข้าวต้มขนมเนาะแต่ว่ายังอยู่รถพุ่นพี่น้องเอ้ยเอาเสื้อผ้า จำนวน2ถุงนี้มาก่อนเนาะ มาให้ทาง น้องนานั่นแน่พี่น้องน้องนาที่ว่าบุญมอบเงินให้ตอนน่ะ หมู่เพิ่นอยู่เฮือนอยู่ชานหรือบ่ เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันอีกเทื่อหนึงพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องเสื้อผ้าหน้าแพรกเลยเพิ่นมาวนเบิ่งก่อน อันนี้เป็นเกิบพี่น้องเกิบหรือว่ากระเป๋าเนี่ยเนาะ เลือกเบิ่ง ทงนี้สิไปให้ทางครอบครัวนั่นพี่น้องนะ ผู้มันใส่ได้หรือบ่เนาะเลือกเบิ่งเอา เสื้อผ้าหน้าแพร ให้เพิ่นเลือกใส่เอา มีหลายอย่างพี่น้องเนาะ เอาก่อนอื่นเด้อพี่น้องเด้อกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุผู้สุคนสบายดี
เออต่อไป
FC ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันอีกคือเก่าคือเดิมเลยพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว เข้าไปเบิ่งนำกันเนาะอยู่ นอกศาลาพู้นแหละ กำลัง เฮ็ดอีสังอยู่เนาะศาลาก็ได้ กำลังเล่นงอมแงมอยู่ มาเลือกเบิ่ง เอ็มแล้วล่ะบ่
ยัง
แล้วมาเบิ่งเสื้อผ้าเด้อ
โดย
ตาสลา ตาสลาเอ้ย ตาสลา มึงเนี่ยพี่น้องมึงเนี่ย
เที่ยงเจ้าวัดละเจ้าวัดละ
ยับเข่ายับเข่าพี่น้อง เอ้ย ไปเบิ่ง สลาให้ยัง หาสละ ให้ยังเบิ่งเสื้อบ่ งามบ่อันนี้งามบ่ งามบ่ลูกตัวใดงามเบิ่งเบิ่ง อันนี้งามบ่ เกิบอันนี้แม่เจ้าใส่ได้บ่นี่ ฮะ นี่ให้แม่เจ้าเด้อ นี่ นี่เกิบ จังได๋ล่ะพี่น้องแม่นบ่แบบนี้ บ่แม่น อยู่นี่หัวมันขาดนะ ฮะ ใส่ ให้แม่เจ้าใส่เด้อ ไอ้แช่เอ้ย ตะกู้ตะกู้น้องหล่ะตะกู้ตะกู้หันก็ได้ ตะกู้ตะกู้
อืม
เอาพี่นะโอ้ขี้คุยแท้หมอนี่ มีผู้บ่าวเหรอขี้คุยเนาะ ฮะ อันนี้บ่
<laughs>
ก็ได้
เราส่งเสื้อ
สบายดีพี่น้องก่อนสบายดีก่อนนี่สบายนี่
สวัสดีละสวัสดีจ้ะ
สบายดีป่าลุงสบายดี
สวัสดีจ้ะ
ไปสมอยเบิ่งได้งามงามสบายดี กลมหัวสบายดี หืนได้เนาะ อาใช่อะ
เอ้ยเอาหาซื้อ
ฮะ ลองเบิ่งลองเบิ่ง
<laughs>
ลองเบิ่ง
โอ้ยเราเคยใช้เกิบแบบนี้
ฮะ เคยบ่พี่มานั่งพี่นั่งลงพี่ ป้าลุงก็จึงเห็นนำ ลองเบิ่งให้แม่ใส่น้องอันน่ะน้องเดียมให้ไอ้แซ่ใส่เบิ่ง
อันไม่หรอก
ลองใส่เบิ่งพอดีบ่
เราบ่เคยใช้เกิบแบบนี้
บ่เคยก็ลองใส่เบิ่งห่วย
อันละ
หายได้เนาะสะดะ
เอ้ยขี้ลายแล้วใส่กับไม่ได้ทึกหน้า
ลองเบิ่ง
ตีเฮากับเด็กน้อย
ก็มันใหญ่
เกือบใหญ่บ่
เดี๋ยว
นี่
สบายดีเด้อ
นี่เกือบ นี่ เอาใส่ไปหาที่สวน นี่นี่นี่ นี่ผู้ดีประจักษ์ตัวนี้เนาะ ไปตบสักใส่ได้แล้วนี่ นี่เกือบเป็นเกือบ นี่ยังไง กระโปรงกระเป๋าก็มีได้
นี่ก็ <laughs> กระเป๋านี่กับปุกุกิโล
เป็นกีฬาวะ
<laughs> ใส่กิโลค่ะ
นี่
ลาโน
นี่ไปให้นี่เนาะ นี่ น้องเอ็มเนาะ
โดย
ใส่ไปให้ มีพวกกระเป๋าลายอย่างเลย หาฉลาดไปโรงเรียน นี่ให้น้องเอ็มไปซื้อไปบุญก่อนนี่ เอ็ม ปันกันเด้อไอ้น้องจะเด้อ เพื่อใส่ไปให้ ไปหาขาย อะไรยัง ไปหา
ขายยางเจ
ขายทำไม นี่กระเป๋าเตรียมกระเป๋าเสื้อผ้าไปหาผู้บ่าวต่างประเทศ
เฮ้ย ผู้บ่าวใจ วิทยุเฮือนนี่
นี่ ผู้บ่าวต่างประเทศ หานี่ นี่ ชิ้น โอ้งามได้เนี่ยเนาะ มาแชร์ ใส่นุ่งอาบน้ำ <laughs> มีหลายอย่างอยู่พี่น้องเลือกเบิ่งเอาเนาะ นี่ เดี๋ยวเบิ่งตัวได้ใส่ได้ก็ใส่เอาเด้อเห็นบ่ ตัวนี้วุ้นไปให้อันนั้น ครอบครัวน้อง น้องหน้าแบ่งกัน กับตัวนี้ไว้ผัวแล้วเกิดผู้ชายเนาะ ไปหันไปนี่ กับผู้ไข่กับมีขนมอยู่รถผู้เอามาบ่ได้เมื่อกี้นี่โทรหาเจ้าก็บ่ได้
อ้าวกุจิล่า
ผู้จิรอ พูดเป็นเนาะเจ้า บ่ บ่ชนะแม่เจ้าคุณจิรอบ่ เมื่อว่าเมื่อนำลุงวุนบ่ ฮะ เมื่อบ่เมื่อหาเว้นเหนือบ่เมื่อบ่ เมื่อบ่ โอเคเยี่ยม นะ เมื่อนำกันเนาะเมื่อหาเว้นเหนือเนาะ เนาะ เมื่อหาเว้นเหนือเนาะ โอ้ย
โอ้ย
สาวเอ็มกับเมื่อเนาะ
โดย
พูดเขาแล้วก็เด้อ เมื่อได้พูดแล้ว
ยังไม่ได้รู้
ยังไม่ได้ทันสุก
เมื่อได้สุก
ยังคิดนาน
ทิศหน้าเนาะ คุยแล้ววุ้นกับฟังฝ่าของฝนก่อนเกี่ยวข่าวร้ายมันก็ย่านฝนตกห้ำ เลย เกี่ยวดำเล็กดำหน่อยไป เมื่อไรวินเนอร์เนาะวินเนอร์เมื่อนี่วินเนอร์หอมแก้มแล้วนี่เมื่อนี่นี่นะนะ เนื้อเนื้อครัว วินเนอร์หอมแก้มแล้ว
อ้าวนี่
ใช้สลัดสลัดไปจักนี่ โอ้อาแชร์ได้นี่ อาแชร์
ไม่ได้
แชร์ใช้ได้ได้นี่ อาแชร์ โอ้แชร์ตัวนี้ไม่เบิ่งเบิ่ง
เนี่ยเราเคยใส่แบบนี้
ไปลองเปลี่ยนมาใช่
เราบ่เคยโชว์นะ
บุคาโชว์ โอ้ย นี่ เอากระโปรงไป
ก็ไอ้คนนั้นตรง ไม่ใช่ใช่
นี่ตัวนี้ก็ได้นี่ นี่แชร์ เอาแชร์
เอ้ยไอ้บุญไอ้นาย
ขึ้นนะขึ้นได้ อาทิตย์หน้าก็จะได้หูดเนาะ เฮ้ยน่าจะเบิดเดือน10เดือน11พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยถ้าว่าสิพาน้องคนเมื่อก็ได้ ช่วงเบิดหน้าฝนเนาะ
ไปเลยไปชักลงเลยเมื่อกันไหน
น้องเอ็มเกียวเป็นเนาะเขาเนาะ
โดยเก็บให้
มาแช่เกียวเป็นบ่
บ่เป็นมาเฮียนเอาแล้ว
โอ้ยไปเฮียนเพื่อสิเป็น
เราบ่เคยเกี่ยวเด้
เนาะ
เคยหู
เอ็มยังเกี่ยวเป็น
เป็นเราเฮ็ด นา
เจ้าบ่เป็น
เราบ่ได้เฮ็ดนา
เอา
เฮ็ดไร่
เกี่ยวนี่ซื่อๆเฮ็ด เนาะ
ก็บางหมู่ก็เห็น เป็น หมู่เกี่ยวเด้ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ยังอยู่มียังกิน
กินยังไง
ไม่ยังอ่ะ
จิรอ
เจรอ ไปขุดเอง ไปแต่เช้าโห
ไปแต่เช้า
ไปขุดแถวใด
คิดบังเอิญ
บังเอิญโอ้แช่ เอาแต่แม่นี่ โอ้คักได้นี่พี่น้องเอ้ย
ไอ้คนนั้นลงเตะแบบเตะกี่ค่ะ
ผู้นี้แหละ น้องสลาได้พอและใส่สูทตัวนี้
ตอนนั้นได้กระเตยอยากง่ายไปฮะ
บ่ฉลาดช่างฉลาด
โอ้นี่ โอ้ตัวนี้ให้กระได เกาะอก นี่
ลายช่างฉลาดเด็กกับตีกับตี
อันนี้จ้ะ โอ้นี่เอี้ยมอันนี้ มีน้องแช่ นี่ ของผู้ใหญ่แล้วนี่เนาะน้องเอ็ม เอาลองเบิ้ง หยอกกระแช่พี่น้องเลยเนาะ ไปจ้ะเนาะมันมีเครื่องประมาณ2 ถุงพุ่นแหละ ไปเอาเด้อ อยู่เพื่อนอสอนย่างไปเอาไข่ก็มีกับขนมนะ
<laughs>
เมื่อกี้อาจจะเอาคุณมามันคุณหน้าบ่ไหว ย่างไปเอาเด้อ กับน้องเอ็มเนาะ
บ่
ไป
กินข้าวก่อน
กินข้าวเองเนี่ย โอ้
<laughs>
พอสิแล้วยังบ่ใส่ทีอยู่ เอาใส่แล้วนะ ไปแล้วกับลุงปะ ไปกับลุงปะ ไป
อยากใช้
อยากใส่ป่ะ มาลุงใส่ให้
ไอ้คุณเลยโจกับไว้กันไง
มาลุงใส่ให้ไป มา ใส่แม่ป่ะ
ไอ้คุณนี่โจ
<laughs> ไปซะ น้องแซ่ลูกไป เอาน้องเอ็มหิวตัวนี้อ่ะ หิวไปเฮือนน้องหน้าไป แต่จังไปเอาขนมได้ปะ เก็บไว้ดีเด้อ ตัวใดใส่ได้ก็แบ่งกันพี่น้อง สบายดีบ่ ขายหน่อไม้บ่ กูดเนาะโอ้มัดเท่าไหร่ฮะ 5,000
บ่ต้องพิน
เออ เออ เออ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  บัดเมื่อได้สิมาแวะซื้อน้ำ หาซุมือบ่ หาไปหาซุมือบ่บ่ะ เออ ตาแน่น้องเอ็ม
จูจะได้ยังล่ะ
ขายยังขายยังไม่เท่า ไม่เท่าเอ็ม ขายยัง
ฮะ
ขายยัง
<laughs>
<laughs> น้องเอมมี่เพิ่นนี่ไม่พี่ให้เพิ่นอยู่พี่ สบายดีน้องนา
เหลือจะได
เอาเค้รื่องมาให้
เออคือเฮ็ดหน่อไม้
เฮ็ดหน่อไม้
โดย
เฮ็ดหน่อไม้เฮ็ดแบบใด
กินข้าวไอ้เออ
นั่น เออกินข้าวอย่างเดียว
หน่อไม้ไปขายอยู่เวียดกับแม่เท
เออ
ขึ้นรถแม่เท
อืม
อ่อนๆนะลูกจะไหน
ก่อนแมวก่อนไม่ได้ค่ะก่อนเอา
ก่อนก่อนอัดปะละบะ ก่อนปะละบะ สบายดี
โดยสบายดีสบายดี บอกพ่อแน่น้องเอฟวาย
ป่วยตรงไหนลูก
ส่งบ่ใช่บ่พาเข้ามา
อันป้ายอันก่อนไม่ซับก่อนเยอะแหวงแต่ อันใต้ท้ายก่อน
ส่งบ่ใช่ส่งบ่ใช่ทายบ่ได้
ว่าชอบประมาณ สบายดีมา
คลิปข่อยไปรอบก่อนบ้านตาแห่มื้อนั้นก็เด็กน้อยบ่ใส่ส่งใส่เสื้อ ลงคลิปบ่ได้เลย
กูแต่ไหนกูไหน
ผิดระเบียบผิดอันน่ะ กฎชุมชนพี่น้องเอ้ย
ขอโทษเด้อพ่อเอ้ยลูกเฮาดื้อ
อืม
ป้าดังคนปะลูกป้า
อืม
ป้าดังคนปะยายเงอ
ก่อนไม่ซับก่อนเยอะ
คันใดก็ฮักนะพี่น้องเอ้ย อืม เกิบเด้อ ผู้ว่าผัวเจ้าใส่ได้แล้วบ่เนาะ
โดย ใช้
เกิบแล้วก็มีโตนี่
อืม
โตดีๆใส่ได้เลยนี่ แล้วก็เสื้อผ้าเด้อนี่
อืม โดย
เสื้อผ้าหน้าแพรเนาะ ตัวใดใส่ได้ก็เลือกเอาใส่เด้อ
โดย โดย
ว่าเจ้าบ่มีใส่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
มีหลายอย่างอยู่พี่น้อง
ลูกมาไปแล้วดังก้นกันมาเอาแต่ไปใหญ่มันก็ไปอมปะ
นี่ ใช้ได้อยู่เนาะนี่
โดยโดย
เอาเป็นเสื้อผ้าหน้าแพรเด้อมาให้เด้อ
ใช
พ่อใจ่ดีอยู่เวียงจันทน์เด้อพ่อแม่ใจดีเพิ่นฝากมาให้เด้อ
โดย
เห็นว่าเจ้าบ่มีส่งเสื้อใส่แต่บ่มีของเล็กน้อยรอบนี้มีแต่ของผู้ใหญ่
โดย
บ่มีของไอ้เล็กน้อยผู้ใหญ่มารอบหน้ายังมีเล็กน้อยจะมาฝากเพิ่นอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ
ลูกหลานลูกกันเออ
เป็นจังได๋ข้าวซื้อเบิดแล้วบ่มื้อน่ะ
ยัง
ยังอยู่เนาะ
ยังฮอด10 มือกินเลย
เงินเด้เบิดแล้วบ่
เงินหมดแล้ว ซื้อปิ้งนัวซื้อยา เจอใช้น้ำมันรถเข้าไปขายอยู่เวียด
ดีละดีละพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเด้อฝากกันขอบใจพ่อกับแม่แน่ขอบใจเด้อพ่อแม่เด้อ
ขอบใจเด้อพ่อแม่เอ้ย
พ่อแม่อยู่เวียงจันทน์
พ่อแม่อยู่เวียงจันทน์ขอบใจเด้
เอาเสื้อผ้ามาให้เด้อ
อ อยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อแม่เอ้ย
โดย เอาพากันเลี้ยงลูกใหญ่สูงไว้เด้อ
โดย
คุณไปเวียกทางอื่นก่อนเด้อ
โดย
โดยไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ไปน้องเอ็มไปเอาเครื่องอยู่รถกระบะพุ่นแหละ
<laughs>
แชร์เด้ ไปแล้วบ่
บ่รู้คือกันมันบ่ได้ไปมันอยู่เรือน
บ่มาบ่
บ่
เราสิหิวได้อยู่บ่
<laughs>
ไปสามาน้องเอ็มเอามา ไปเอาเครื่องให้น้าสาวไป แม่เจ้าไปเฮือนเอื้อยบ่
โดย ไปซอยเอื้อยข้อยหุดข้าว
อ๋อไปซอยเอื้อยหุดข้าว
โดย
มารูดข้าวนะบอกพูดข้าวแล้วบอกนะบ่าวนี่เด้อ
โดย
ไปซอยนะบ่าวบ่ไปบ่
<laughs> ไป
แอน
<laughs> อันนั้นก็
มันว่าหยังก็ น้องเอมมี่ใช่ ถ้ากว่าพูดเขาแล้วเนี่ยประมาณจักมื้อน้อง
บ่ฮู้
พูดแต่ละเทื่อน่ะบ่เกินอาทิตย์หนึงดอกเนาะ
โดย
ปีกล้วยไผน้องซอนบ่ น้องซอนบ่น้องมาขาย
<laughs>
มาขึ้นหมู่บ่าวหน้าแดงแล้วเนาะ โอ้น้องเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นผู้บ่าวซาลือบ้านซะแล้วได้น้องสอน คน หล่อชุดหล่อที่สุดในหมู่บ้าน อึ๊บ ไข่ นี่เด้อ อึ๊บอ้า ไข่มีขนม อยู่นี่เบิดเลยจ้ะ รวมกันเนาะ หิวเมื่อหายทาง น้องแชร์เด้อกับน้องสละไปกินเนาะเป็นขนมเอลเซ่ขนมที่ว่าน้อง
โดย
สละเพิ่นมักล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ เอามีแต่ให้ทางน้องเอ็มนี่แหละเนาะทางหน้าให้ผู้เป็นสาวเด้อ ฝากขอบบุญขอบคุณขอบมุกขอบใจทางแม่ทาวันรัตน์เพิ่นเนี่ยไว้
ขอบใจเด้อ
ขอบใจแม่ทาวันรัตน์
ขอบใจแม่คนรัก
สิฝากขนมฝาก ไข่เนาะ
สิฝากขนมฝากไข่
<laughs> เคินนั่นเนาะเคินบ่าวซอนบ่ ฮะ เฮ้ยเนาะ สาวขึ้นใหม่แล้วเคินผู้บ่าวธรรมดาเอ้า หน้าแดงแตงแป้งโอ้ยเอาซะโอเคเด้อ
โดย
มื้อหน้านะบ่าวสิไปเยี่ยมใหม่เด้อ
โดย
เอามาฝาก บอกว่าแม่ทวันรัตน์เด้อ เอ้าบิดเมื่อละบาทนี่พี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะทางบุญกาได้มามอบ ไข่มีขนมเนาะจากแม่ทวรัตน์อยู่ทางประเทศเดนมาร์กพี่น้องเอ้ยเนาะให้กับบุญเป็นสะพานบุญให้สดสวยทางครอบครัวน้องแซ่โดยมาตลอดเนาะแล้วก็เสื้อผ้าหน้าแพรขอบุญคุณขอบคุณขอบใจทางพ่อแม่ใจดีอยู่ทางเวียงจันทน์ทางขอพี่น้อง นครหลวงเวียงจันทน์พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็ได้ฝากมาอยู่เซโนให้กับประบุญไปอาหับเอาแล้วก็มาบริจาคเนาะกับ พ่อแม่พี่น้องชาวเซโปนเพิ่นขาดเสื้อผ้าหน้าแพร่ใส่พี่น้องเอ้ยเนาะขอให้ได้บุญได้กุศลนำกันเบิดสุขุสุขคนเด้อ สำหรับคลิปนี้ลาแล้วพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุขคนเด้อ เป็นยังคุ้มท้องอยู่
ท้องที่ชื่อ
เจ็บท้อง
โดย
เจ็บกระเพาะบ่เลยว่าจังได เจ็บรถล้มเมื่อวานน่ะไปจักบ่เมื่อวานบ่จะไป
เมื่อวานนี้
เมื่อวานนี่
โดย
บ่ได้เป็นหยังหลายติ
บ่ได้เป็นหยัง
ข้อยละเบิ่งคลิปโอ้ยห้องน้ำเจ้าอยู่คิดว่าตกห้วยได้ฮะ
โดยตกห้วยแล้วมันเป็นคลองแล้ว ลึกเด้
บ้านหยังก็ไปมานะบ้าน
เข้าทางบ้านปลาไหล
บ้านปลาไหลเนาะ
ปลาไหล
โคตร
ปลาไหล
โคตรอะไรเนาะ
ลุยทางนั้น
เพราะได้เห็นรถเวียดขึ้นไปขายเครื่องเนาะ
เห็นมันเฮือนมันเด้อยู่พุ่นเลยเด้
โอ้
มันก็เลยไปแหละคันชุมเฮาก็คือกันคันเฮือนอยู่พุ่นก็จำเป็น
เนาะ บ่ได้เป็นหยังหลายเนาะผูกคอตะแคนหับเอาได้เนาะ
บ่เป็นหยัง โดยบ่เป็นหยัง
เอาคนเอ้ยคนมาเนาะโอ้ยว่าสิไปฮอดเพิ่นก็บ่ได้ฮอดจ้าอันตรายโพดเนาะ
โดย โดย
ไกลไกลไกลพอสมควรบ้าน แม่ลูกหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะที่ทางบ่เสียงพบพ้ออยู่ถนนหนทางนั่นแหละเนาะ
โดย โดย
ก็เลยอยากลองไปเบิ่งไปฮอดซ้ำเนาะ
โดย
จะรับน้องซ้อนยังบ่ฮอดแหละ ลำพังทีมงานไปนี่แค่กระเต็กได้พี่น้องเอ้ยเนาะสายลุยไปกับน้องซ้อนไปนี่ยังบ่ฮอดเนาะ
โดย โดย
หกคลองกระตึกตึกนอกเนาะ
โดย
รถเจ้าก็เกือบ บ่รอดบ่รถก็ได้
เกือบบ่รอดแล้ว
อืม
หมดลีนเด้แบบรถเก่าเด้
อืม
หมู่มันทิ่มหมดแล้วจักแบบนี้มันเขาขายเป็นเล็กเศษแต่เฮานี่ยังใช้ตลอดเฮาแปลงมันตลอด
อืม อืม
เวลามันเพหน่อยหนึงก็แป้งคือมื้อนั้นอายให้เงินเห็น
อืมอืมอืม
จะให้ข้อยก็แป้งครึ่งหนึงนั่น
อืมขี่ไปนำแปลงมานำนะเนาะ
โดย คันบ่ได้แป้งก็บ่ได้ใช้มันกลายเป็นเหล็กเศษคือรถโม่มาแล้วรถโม่รุ่นเดียวกันนี่มันกลายเป็นเหล็กเศษหมดแล้วมันก็ขายเวียดเบิด
อืม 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 เอาถ่ายบุญถือเลข
เฮา ขายต่อ
ถือเลขไอ้
อุบัติเหตุ
10 20 ล้านบ่ถือจักเทื่อพี่น้องซื้อน้องเพิ่นนี่เนาะ
โดย
ถ้าถือจัก20 ล้านกีบนี่ซื้อให้อยู่ดอกประมาณ10 13 ล้าน15 ล้านนี่เนาะ
โดย โดย
ภาวนาให้อ้ายถือเลขแล้วสิเด้อ
โดย ใช้เลยใช้ลองเบิ่ง
สิได้รถ อืม
ขอเลขอยู่ จักถือคือบ่คอยก็บ่ฮู้ใช้ม่วนชื่อ หาช่องชูด
ใช่บ่ต้องบังลายนะซื้อไปเรื่อยๆเนาะ
โดย
อ่า
เด้อ FC ทุกคนเด้อถ้าผู้ใดอยากสิใช้มักใช้เลขก็ใช้ม่วนลองเบิ่งดูข้อยก็บ่ฮู้จักสิถูกจักหรือสิบ่
อ่า
ใช้ลองเบิ่งเด้อ สบายดี
<laughs> เฮ้ยเอาโอเคพี่น้องกันเนาะเยี่ยมยามน้องชายมื้อนี้ทางเบาเคยลากันมามอบข้าว100 กิโลพี่น้องกันเนาะให้กับน้องสอน เอาไว้อยู่ไว้กินเนาะเอาดีใจน้ำน้องหลายๆเด้อเอาสบายดีสบายดีไปเวียกทางอื่นก่อนบาดนี้พี่น้องกันเนาะ
โดย โดยใจละลาย โดยสบายดี
โดยไปซะโอเคบ๊ายบายสบายดีเบิดสุขุสุขคนเด้อ